ครับ วันนี้พาไปชม อ่า พญาเต่างอยสวยๆงามครับพี่น้องเนาะ อ่า ฝากพี่ฝากน้องกันในบริเวณรอบๆวัด อ่า วัดสมาน อ่า ที่แปดริ้วฉะเชิงเทราพี่น้องเนาะ อ่า สวยสวยงามพญาเต่างอยครับ อ่า ฝากพี่ฝากน้องกันสุขุสุขคน ให้พี่รับชมกันนะพี่น้องเนาะ อ่า ท่ามกลางบรรยากาศสดสวย อ่า มีเด็กน้อยยืนคอยต้อนรับอยู่ครับนี่ มีสาวสวยครับ สาวสวยคอยต้อนรับ อ่า สาธุชนทุกๆคนเขาเข้ามารับชมกันนะพี่น้องเนาะ นะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกัน อ่า มี Transformer ด้วยเนาะ อ่า มีหุ่นยนต์บุกโลกเลยครับ โอ้โห สวยๆงามเลยฝีมือคนไทยครับ ประติมากรรมฝีมือคนไทยล้วนๆเลยพี่น้อง อ่า สร้างด้วยจินตนาการล้วนๆครับ อ่า ฝากพี่ฝากน้องกัน ความสวยงามอยู่ที่นี่ ความสวยงามอยู่ที่นั่นก็ไปหารับชมกันเนาะ ไปตาม อ่า ไปตามใจมันรักใจมันสั่งครับ ครับ เชิญพี่เชิญน้องมารับชมกันครับเนาะ ความสวยงามของ อ่า สิ่งต่างๆในประเทศไทยในโลกนี้ก็มีหลายหม่องหลายบ่อนครับ อ่า นึกถึงปลาคาร์ฟครับ อ่า นี่ก็มีปลา มีแต่ปลาตัวผู้ครับ ปลาตัวแม่บ่มีเนาะ มีแต่ปลาคาร์ฟทั้งนั้นครับ อ่า ปลาคาร์ฟในบ่อนี่บ่มีพี่น้อง มีแต่ปลาคาร์ฟทั้งนั้นเลย อ่า นี่ก็เป็นปลาดูดฝุ่นครับ ปลาช็อกเกอร์ครับ กำลังหายใจตุปุดตุปุดตุปุดอยู่พี่น้อง เออ ความน่ารักของเขาหายใจแบบนี้เอง ก็เพิ่งเคยเห็นครับ เพิ่งเคยเห็นคือกันครับ ว่าเขาเฮ็ดแบบจั่งซี้ เฮ็ดเพื่ออิหยังครับพี่น้อง เออ อาจสิหายใจหรือเปล่าพี่น้อง เป็นความน่ารักน่ารักของปลา ปลาดูดฝุ่น ปลาช็อกเกอร์นะครับ ปลาช็อกเกอร์เผือกครับ สวยๆงามกัน มีปลาคาร์ฟกันเลย ความสวยความความสวยงามความน่ารักของปลากัน อ่า อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับปลานี่ก็มีความสุข มีความสุขดีครับเนาะ บ่มีอิหยังมากมาย ฝากพี่ฝากน้องครับ มีปลาช็อกเกอร์มาฝากกัน ความสวยงามของเขาก็ดูดฝุ่นตุ๊ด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  เออ เป็นปลามักความสะอาดพี่น้อง ดูดอย่างเดียวบ่อยู่ไสก็ดูดอย่างเดียวพี่น้อง เออ ปลาความสวยงาม ปลาช็อกเกอร์ ปลาช็อกเกอร์เผือกครับพี่น้อง เชิญพี่น้องมารับชมกันครับ อ่า อ่า มีปลาหลายชนิด มีปลาทอง ปลาหยังก็หลายอย่างครับ อ่า เชิญพี่เชิญน้องมาเบิ่งกันเลยครับเนาะ น่ารักของเขา หายใจตุ๊บป่อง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 อยู่แบบนี้ โอ้ย นี่ครับ ปากเขากว้างๆคล้ายๆดูดฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายเครื่องดูดฝุ่นกันเลยครับเนาะ อ่า เชิญพี่น้องมาเบิ่งกัน ความสวยงามของเขาอยู่ที่นี่ครับ ที่วัดสมานครับ อ่า อ่า ครับ ฉะเชิงเทราก็เลยแปดริ้วกันเลยครับเนาะ อ่า ที่นี่มีอะไรที่ชมและเยอะแยะพี่น้อง อ่ากราบพระสงฆ์องค์พระเจ้ากันขอแบบขอพรขอโชคขอลาภเพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เดินทางไปไสมาไสปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนคือเก่าครับเนาะ อย่าทิ้งอย่าปากัน ความสวยงามมันอยู่ที่นี่ ความสวยงามมันอยู่ที่เราตามหาพี่น้อง ความสวยงามของเรานี่อยู่รอบตัวเรา แล้วแต่เราสิไขว่คว้า เราสิหาค้นไขว่มา ยังไงฝากพี่น้องกดติดตามนะจ๊ะ สวัสดีครับ